จะมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกที่รู้ความลับชาวบ้านเขาเยอะเพราะฉะนั้นสามศูนย์สี่นี่เผือกขั้นเทพ
อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นศูนย์สามสามศูนย์ล่ะครับ
ศูนย์สามสามศูนย์นั่นเนี่ยในลักษณะของเรื่องอารมณ์ควบคุมลำบากเพราะมันจะเป็นในลักษณะของคนที่แบบว่าผีเข้าผีออกบทจะบ้าขึ้นมาก็คุมไม่อยู่เลยอารมณ์คุมยากแต่ทีเนี้ยในลักษณะอ่าในลักษณะของศูนย์สามศูนย์สี่จะมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกที่รู้ความลับชาวบ้านเขาเยอะเพราะฉะนั้นสามศูนย์สี่นี่เผือกขั้นเทพอันนี้เป็นนักสืบได้เลยแต่สามศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยจะเป็นลักษณะของการรู้ความลับในเชิงที่แบบเรื่องไม่ดีของคนอื่นศูนย์สี่จะเป็นความลับทั่วไปแต่ถ้าสมมติว่าคนที่ใช้ลักษณะศูนย์สามอ่ะจะมีนิสัยชอบจับผิด
อ่าก็คือ อืม อืม จับผิดเก่ง
คือไม่ค่อยจับผิดเก่งแต่ระแวงคนอื่นด้วยตลอดเวลาอะไรเนี่ยมานัญญา
ครับ
บอกว่าเคยใช้ศูนย์สี่รู้ความลับคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเอาจริงๆแล้วลักษณะของศูนย์สี่มันจะมีลักษณะของคนที่ค่อนข้างเงียบเก็บความลับคนอื่นเก่งเพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่เก็บความลับคนอื่นเก่งมากจะมีคนชอบมาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอดเวลาบางทีก็แบบว่าเฮ้ยถามสักคำไหมว่าฉันอยากรู้หรือเปล่าไม่ต้องมาเล่าให้ฉันฟังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าสี่ศูนย์เก้าอันนี้ก็เผือกขั้นเทพอีกเหมือนกัน
อืม
เผือกแบบมีเซนส์ ซึ่งจากที่อาจารย์นิติกิจเคยเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยใช้สี่ศูนย์เก้าปรากฏว่าแฟนเหน็บเงินไว้ที่ไหนรู้หมดเลย <laughs> คือแบบว่ากำลังอาบน้ำอยู่เห็นบานเกล็ดอย่างเงี้ยเอามือล้วงๆไปเอาเจอเงินเพราะว่าศูนย์เก้ามันจะเป็นลักษณะของคนมีเซนส์ไงศูนย์เก้ามันจะเป็นแบบลักษณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเขาหน้า อ่า
sixth sense คนมีเซนส์ศูนย์สี่คือรู้ความลับคือรู้ความลับแบบที่แบบมีเซนส์คือความรู้สึกมันบอกว่าตรงนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วพอล้วงไปอ้าวเจออะไรเป็นต้น
นี่นี่เขาโค้ชโยพิมพ์มาเคยใช้แบบที่มีเก้าศูนย์บอกเจอเป็นตัวเป็นตนเลยครับเจ้าที่ <laughs>